พี่น้องเคยมีความรู้สึก เหนื่อยล้าหรือท้อ บ้างไหมครับ คิดว่าทุกคนต้องเคยมีเนาะ อาการ เหนื่อยนะครับ มีทั้ง วัยเด็กเนาะวัยผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุนะครับ มีปัญหาต่างๆทั้ง ในเวลาเรียนแล้วก็การทำงานนะครับการใช้ชีวิตนะครับ ทุกๆคน เคยมีความรู้สึกนี้ คือความเหนื่อยล้านะครับ อย่างแต่ละคน เหนื่อยเรื่องอะไรกันบ้างครับ
งาน
เรื่องงานนะครับ มีเรื่องอะไรอีกไหม
ความรัก
เรื่องความรักนะครับ <laughs> เนาะแต่ละคนก็จะมี ความท้อเหนื่อยล้า ในเรื่องต่างๆนะครับ แต่ละวัยก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ ถ้าในขณะที่เรากำลัง มีความเหนื่อยล้า และอ่อนกำลังเนี่ย พี่น้องคิดว่า เราจะรับใช้พระเจ้า และใช้ชีวิตของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้า ได้ไหมครับ ถ้าเรากำลังเหนื่อยล้าอยู่ มันอาจจะต้องใช้
น่าจะไม่เต็มร้อย
ความอดทนเนาะ ใช่ไหมเรา กำลังเหนื่อยกำลังท้อนะครับเราจะ ทำให้เราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพระคัมภีร์อิสยาห์นะครับ ในอิสยาห์บทที่สี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวจะขอพี่มนช่วยอ่านให้เราฟังนะครับ อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ
ข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดนะคะ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว
ข้อ สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ
แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย
โอเคขอบคุณครับ ก่อนจะเริ่มเดี๋ยวผมจะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณ ในวันนี้ที่พระองค์ให้เรา ได้มาร่วมกัน ฟังพระวจนะของพระองค์ขอให้ค่ำคืนนี้พระองค์สถิตอยู่กับเรา และขอประทานสติปัญญา เพื่อให้เราเข้าใจในพระวจนะอย่างถูกต้องด้วย เราขอพึ่งพาพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเค ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่า งานต่างๆที่เราทำนะครับในชีวิตของเรานะครับ ที่เราต้องทำแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะความบาปของเรานะครับ เป็นความบาปตั้งแต่มนุษย์ คนแรกเลยนะครับ ในปฐมกาลบทที่สามข้อสิบเจ็ดเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลไม้จากต้นไม้ ที่เราสั่งไม่ให้กิน ผล จากต้นนั้น แผ่นดินจึงถูก แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดิน ด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิต นี่คือผลของการไม่เชื่อฟังนะครับ ทำให้มนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับมันเป็น คำสาป ถึงมนุษย์ทุกทุกๆคนเลยนะครับ สังเกตไหมครับ อะไรก็ตามเนาะถ้าเรา ทำเป็นงานนะครับ เป็นอาชีพ เราจะเหนื่อยทันทีเลย แม้เป็นสิ่งที่เราเคยชอบนะครับ พอเราเอามาเป็นงานที่เราจะต้องทำทุกๆวัน เราจะเหนื่อยทันที อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับเราชอบกินชอบทำอาหารนะครับ เวลาเราทำอาหาร สำหรับเรากินเองเนาะแล้วก็ ในครอบครัวนะครับ ถ้าเราทำให้เขากิน ในแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะครับ เราทำ แล้วให้คนอื่นกิน คนอื่นชอบเราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับ แต่พอได้เป็นงานนะครับ เราต้องไปทำงานในร้านอาหารนะครับ เราต้องทำอาหารเดิมๆซ้ำๆนะครับ เราอยู่ในครัวนะครับทำมีใครชมเราไหมครับไม่มีนะครับ มีแต่คน ลูกค้ามาชมว่าร้านนี้ทำอาหารอร่อยเนาะแต่ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนทำงานอาหารก็เป็นอาหารเดิมๆนะครับเราไม่สามารถที่จะ create อาหารแปลกใหม่ขึ้นมาได้เองนะครับ ทำให้เราเหนื่อย ก็คือ พอเป็นงานปุ๊บเหนื่อยทันทีนะครับ อย่างถ้าเรา ชอบเล่นดนตรีนะครับ เรา ทำงานอย่างอื่นเราจะถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะหาเวลาที่จะมาเล่นดนตรีนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับ แต่พอเป็นงานนะครับเราต้องทำ ทุกๆวัน เล่นเหมือนเดิมซ้ำๆนะครับเราเลือกเพลงเองไม่ได้ด้วย อาจจะต้องเป็นลูกค้าที่คอยเลือกให้เรานะครับว่าเราต้องเล่นเพลงนี้ เราอาจจะเป็นเพลงที่เราไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่เคยชอบมาก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ทำให้เราเหนื่อยได้เหมือนกัน พอเราทำ แบบนี้นานๆเข้าก็รู้สึกล้านะครับ ทำไปเรื่อยๆอาจจะ โอ้วันนี้ไม่ไหวไม่อยากทำงานละ ขอพักก่อนนะครับ ทั้งๆที่มันเคยเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ งานต่างๆเหล่านี้นะครับกินพลังงานของพี่น้องไปนะครับ มาก ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อยนะครับ และมันจะเบี่ยงเบนความสนใจของเรานะครับ ให้เสียเวลาไปยุ่งกับงานที่เราต้องทำแล้วแล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อยด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคให้เรา มีใจรับใช้ แล้วก็อยู่ในทางของพระเจ้าน้อยลง ค่อยๆน้อยลงนะครับจน เราอาจจะค่อยๆห่างจากพระเจ้าไปนะครับพอเรา ทำแล้วเราเหนื่อยล้านะครับ อย่างที่เราอ่านกัน ดูกันไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่า เป็นคำแช่งสาปจากพระเจ้านะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองในอีกมุมนึงนะครับ นี่อาจจะไม่ใช่คำแช่งสาปก็ได้ จริงๆแล้ว ที่เราต้องเหนื่อยล้าจากการทำงาน มันอาจจะเป็นการอวยพรจากพระเจ้าได้นะครับ ผมลองคิดอีกแบบหนึ่งนะคือ พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้ทุกสิ่งในจิตใจของมนุษย์ทุกคนนะครับ รู้ว่าอาดัม จะไม่เชื่อฟังแล้วก็จะกินผลไม้ที่ต้องห้ามนะครับพระเจ้าอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ ถ้าอาดัมเชื่อฟังนะครับอาดัมไม่กินผลไม้นั้น ก็อาดัมก็จะอยู่ในพระเจ้าตลอดไปใช่ไหมครับแต่ พระเจ้ารู้อาดัมจะไม่เชื่อฟัง อาดัมจะกินผลไม้นั้น พระเจ้าจึงให้ พวกเรามนุษย์เนี่ย รู้สึกเหนื่อยเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้นึกถึงพระเจ้า เวลาเราทำงานต่างๆเรารู้สึกเหนื่อย เราทำยังไงครับ เราอ้อนวอนอธิษฐานขอพระเจ้า พระเจ้าช่วยเราด้วยนะครับ เพราะเราเหนื่อย นี่อาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้ที่ รู้ว่ามนุษย์จะไม่เชื่อฟัง มนุษย์จะพยายามห่างออกจากพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็เลย ให้สิ่งนี้คือการเหนื่อย จากการทำงานหนัก เพื่อเราจะได้ นึกถึงพระเจ้า ผมว่าแบบนี้ก็ถ้ามองแบบนี้อาจจะเป็นคำอวยพรนะครับ ให้เรา อยู่ในพระเจ้าเนาะ อ่าอย่างถ้าเรา อธิษฐานขอพระเจ้านะครับ พระเจ้าครับวันนี้ผมทำงานเหนื่อยมาทั้งวันละ แต่เงินก็ยังไม่พอใช้เลย เนี่ยเดี๋ยวต้องไป ทำงานพิเศษอีก เป็นงานเสริมอีกนะครับ ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะ ที่เราที่ลูกลูกขอ สัญญากับพระเจ้าไว้ว่าจะ เฝ้าเดี่ยววันละ หนึ่งบทนะครับ เราอธิษฐานขอเปลี่ยนเป็นวันละห้าบทเลย เพราะว่าเราจะได้นึกถึงพระเจ้า แบบนี้ไหมครับ อาจจะไม่ใช่เนาะ อาจจะเป็นจริงๆแล้วคืออาจจะวันนี้ไม่ขอเฝ้าเดี่ยวก็ได้เนาะเพราะว่าวันนี้เหนื่อยแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าเรื่องเฝ้าเดี่ยวนี้ ศิษยาภิบาลเราก็เคยบอกนะครับว่า เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ง่ายๆเลยคือเราเฝ้าเดี่ยวตอนตื่นเช้ามาปุ๊บเฝ้าเดี่ยวเลย ยังไม่ต้องไปทำงานอะไรให้เหนื่อยต่างๆเนาะจะได้ไม่มีข้ออ้างนะครับ โอเคกลับมาที่ ความเหนื่อยของเรากันต่อนะครับ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ที่และผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว เห็นไหมครับว่า แม้คนที่มีพลังงานมาก เนื่องจากอายุยังน้อยก็ยังสามารถที่จะอ่อนกำลังจากความเหนื่อยล้าได้นะครับ แล้วนับประสาอะไรกับคนที่อายุเยอะนะครับ ที่อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะครับนอนไม่เต็มอิ่มเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมคนแก่ถึงนอนน้อยกันก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเพราะความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจนะครับอาจจะเครียดใช่ไหมครับนอนไม่ค่อยหลับ แบบนี้ก็ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับมีความเหนื่อยล้าได้ หรือความเหนื่อยล้าจากด้านร่างกายนะครับที่เราต้อง ทำงานอย่างหนักวันแล้ววันเล่านะครับ ผมมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ในพระคัมภีร์ ในสดุดีบทที่หกข้อสองนะครับ ขอพี่ต้อม ช่วยอ่านให้เราฟังนะครับในสดุดีบทที่ หกข้อที่สองนะครับ
ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์อ่อนระโหยโรยแรง ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ เพราะกระดูกข้าพระองค์ทุกข์ยากลำบาก
ขอบคุณครับ แม้แต่กษัตริย์ดาวิดนะครับที่มี ทรัพย์สมบัติเพียบพร้อมนะครับแล้วก็มีกำลังมีความสามารถเนาะ ดาวิดเคยเอาชนะสิงโตหรือหมีได้นะครับ สามารถเอาชนะ สุดยอดทหารคนฟิลิสเตียได้นะครับ แต่ดาวิดก็ยัง มีช่วงเวลาที่อ่อนแอนะครับ ต้องการกำลัง ดาวิดเลยต้องทูลขอกำลังจากพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงเข้าใจเหตุผลที่เราเหนื่อยล้าและเข้าใจว่า เรากำลังเหนื่อยล้าในด้านใดในชีวิตนะครับพระองค์เข้าใจเป็นอย่างดีเลย ใน ยอห์นบทที่สิบ ข้อสิบสี่นะครับ ขอ คุณโอช่วยอ่านให้เราฟังในยอห์น บทที่สิบข้อสิบสี่ครับ
เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา
โอเคขอบคุณครับ พระเจ้ารู้จักทุกคนนะครับพระเจ้าคอยเฝ้าดูลูก ทุกๆคนของพระองค์อยู่ตลอดเวลานะครับ พระองค์คอยประทานสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นให้แก่เรา แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้อาจจะมากหรือน้อยนะครับต่างกันไปนะครับ แต่เราทุกคนจะไม่ขาดสิ่งใดเลย เรายังมีอาหาร มีเสื้อผ้านะครับ และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย จนบางครั้งพระองค์ให้เราโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นคือพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยเหน็ดเหนื่อยกับการแบกความเหนื่อยล้าของเรานะครับ พระองค์รู้จักเราและรักเรา พระองค์ทรงรู้ถึงความเศร้าโศก และความท้าทายที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ และพระองค์ทรงอยู่กับเราเพื่อจะ หาทางออกให้กับเราให้กับความเหนื่อยล้าของเรา พระเจ้า ทรงเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าแห่งการทวีคูณนะครับ พระองค์ทรงใช้คน เล็กน้อย พระองค์ทรงใช้คนอ่อนแอ และพระองค์ทรงให้พวกเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ พระองค์ทรงทำขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัว สามารถ เอามาเลี้ยงคนจำนวนมากได้ แล้วก็เหลือด้วยนะครับ พระองค์ทรงสามารถเพิ่มเติมและทวีคูณกำลังให้กับลูกของพระองค์ได้ เรา จงมอบความล้มเหลวและความอ่อนแอที่เรามีนะครับ รวม ทั้งสิ่งเล็กน้อยต่างๆ ที่เรามีให้กับพระองค์และให้พระองค์ ทรงอธิษฐานเพื่อเรา และ เราจะได้รับการทวีคูณสิ่งเล็กน้อยของเรานะครับ ให้มากขึ้นอีก เราจะไปดูในโรมบทที่แปดข้อสามสิบสองถึงสามสิบสี่ด้วยกันนะครับ ขอคุณขันแก้วช่วยอ่านให้เราด้วยนะครับ ในโรมบทที่แปด ข้อสามสิบสองถึงสามสิบสี่
พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกัน ด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงถือว่าพวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือ ผู้สิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สถิต ณ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย
ขอบคุณครับ เห็นไหมครับว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะครับ พระเยซูก็ทรงอธิษฐานเพื่อเราด้วยนะครับ ฉะนั้นให้เราวางใจในพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจะประทานกำลังใหม่ให้แก่เรา ลองนึกภาพเราสามารถขุดดินได้โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ หรือเราวิ่ง โดยที่เราไม่ต้องหยุดพักได้เลยนะครับ แบบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยใช่ไหมครับ นั่นคือกำลังจากพระองค์นะครับ จะขอพี่มนต์อ่านอีกครั้งในอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ดนะครับ อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ด
แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นให้เรา ทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงเราแล้วก็เป็นบาปที่เกาะ อยู่ในตัวเรานะครับ มันคือสิ่งที่ เป็นสิ่งของโลกที่คอยชักจูงเราให้เราหลงผิดนะครับ มันอาจจะมันอยากจะอยู่ใกล้เรานะครับมันอยากจะอยู่กับเรา อยากให้เราสนิทอยู่กับมัน จงอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปเคารพของของเรานะครับ ในฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสองเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีพยานมากมายอยู่รอบข้าง อย่างนี้แล้วก็ขอให้เรา ละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่ง แข่งด้วยความทรหดอดทน ในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระองค์ทรงสู้ ทนต่อกางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ตรงนี้นะครับเมื่อเรา ย้ายสายตาของเราไปมองที่พระเจ้านะครับพระองค์ จะสร้างความเชื่อ ในเราขึ้นนะครับและจะทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ มันไม่ได้เป็นการทำให้การวิ่งแข่งง่ายขึ้นหรอกนะครับแต่มันจะทำให้ ง่ายขึ้นในการแบกรับสิ่งต่างๆที่เราต้องเผชิญ เพราะฉะนั้น ให้เราละทุกสิ่งที่ถ่วงเราอยู่ ละความเหนื่อยล้าต่างๆทั้งทางจิตใจทางร่างกายนะครับ เอาสิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลาย ที่ขวางเราไม่ให้เราใกล้กับพระเจ้าละทิ้งมันไป แล้วหันมาโฟกัสอยู่กับพระเจ้านะครับ เชื่อได้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราอย่างแน่นอนเพราะว่า นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญากับเราไว้แล้ว พี่น้องครับ นกอินทรีนะครับ สามารถบินได้สูงมาก แต่มันแทบจะไม่ต้องใช้แรงในการบินที่สูงๆแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะอาศัยกระแสลมนะครับ และให้กระแสลมนั้นมันพัดพาตัวมันไป มันแค่กางปีกออก แล้วรับลมนั้นนะครับ ถ้ามันอยากจะเปลี่ยนทิศทางมันก็แค่บิดปีกของมันเพียงเล็กน้อยนะครับ มันก็สามารถจะเปลี่ยนทิศทางไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ทำให้มันไม่เหนื่อยเลย แต่มันต้องใช้ความพยายามอย่างจริงจังในช่วงแรกนะครับก็คือการบินออกจากกิ่งไม้ เพื่อไปหากระแสลมนั้นนะครับ คริสเตียนเราก็เหมือนกันนะครับ ให้เรายอมรับกระแสลมของพระเจ้าให้พาเราไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำ นั่นก็คือ บินไปด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรง ประทานกำลังให้กับเรา และทรง อยู่กับเราในทุกๆเวลา ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งพาสำหรับเรา ตลอดเวลา เราขอขอบคุณ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราด้วย เราขออธิษฐานทั้งหมดนี้ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเคครับ